สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ จัดโครงการเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร เนื่องในวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ สิบสาม ปี ในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นการรำลึกถึงวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ และรณรงค์ให้สมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด บุคลากรสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ บุคลากรสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด เกษตรกรเครือข่าย ประชาชนทั่วไป หน่วยงานเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาและความต้องการของพี่น้องเกษตรกรที่เป็นอาชีพหลักของประเทศไทย อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด บุคลากรสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ บุคลากรสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัด และเกษตรกรเครือข่าย ได้ร่วมกันพัฒนาเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกร ในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมในแขนงต่างๆ ให้เป็นอาชีพหลักที่มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน รวมไปถึงเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้กับเกษตรกร ประชาชนทั่วไป หน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน ได้รับทราบถึงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของสภาเกษตรกรแห่งชาติ ในฐานะองค์กรสะท้อนปัญหา รักษาและคุ้มครองสิทธิเกษตรกร กิจกรรมที่หนึ่ง ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พร้อมใจนุ่งผ้าไทยใส่บาตร และร่วมมอบพันไม้ปล่อยปลาลงแม่น้ำ นอกจากนี้ยังร่วมชมนิทรรศการสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ ณ ลานโคปุระเกาะกลางน้ำศรีสะเกษ
ทีมบักดองเชิญครับ แถบริมแดนนะครับแถบริมแดนที่ต้องการบันทึกภาพ
กิจกรรมที่สอง ทำพิธีไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระพิรุณ ณ วงเวียนวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีศรีสะเกษ กิจกรรมที่สาม รับฟังสารจากรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ถึงสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติ สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด เกษตรกรภาคีเครือข่าย พร้อมทั้งมอบนโยบายในฐานะผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
มีความเข้าใจบทบาทหน้าที่ และมุ่งแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของเกษตรกรเป็นสำคัญ เพื่อผลักดันให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
เนื่องในโอกาสวันสถาปนาสภาเกษตรกรแห่งชาติ ครบรอบ สิบสาม ปี สภาเกษตรกรแห่งชาติมีบทบาทสำคัญในการดำเนินการคุ้มครองและรักษาผลประโยชน์ของเกษตรกร ในการผลิต การแปรรูปและการตลาด ส่งเสริมเกษตรกรให้ได้รับผลตอบแทนสูงสุด
กิจกรรมที่ ห้า พิธีมอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติแก่กลุ่มองค์กรเกษตรกร กิจกรรมที่ หก การเสวนา สิบสาม ปี เหลียวหลังแลหน้าสภาเกษตรกรจังหวัดศรีสะเกษ
ขออนุญาตแลกเปลี่ยนนะครับ เพื่อเป็นการแชร์ในเรื่องของประสบการณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นคำถามเดียวกันทั้งสามท่านเลยนะครับ ในประเด็นที่หนึ่งนะครับ ผมอยากให้ท่านนะครับได้แนะนำนะครับ บทบาทหน้าที่นะครับของท่านเองนะครับ ที่ท่านได้มีโอกาสนะครับทำงานร่วมกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ
สมเด็จพระเทพเสด็จ ภาคอีสานแล้วมองว่าภาคอีสานเราเด็กขาดสารอาหาร มีพระราชดำริว่า น่าจะทำให้เด็กอีสาน ได้กินอาหารที่มี สารอาหารครบ ดำริให้ทำเกษตรในโรงเรียน
พอกลับมาปีสี่มันไม่มีวัวมีควายแล้ว มีก็มีน้อย เห็นแต่เขาใส่คูโบต้าใส่เหล็กไถนะ ก็รณรงค์ให้ชาวบ้านไถนา เอาวัวเอาควายเอาควายไปไถนา ประกวดแข่งขันไถนา เอาควายมาไถ และสิ่งหนึ่งที่เห็นเปลี่ยนแปลงไปเลย จากที่เห็นกบเห็นเขียด มันไม่เหลือหลอเลยฮะ
ในสุดท้ายนี้นะครับต้องขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณท่านเกษตรกรที่อยู่ทั้งบ้านที่ฟังเราไลฟ์สดและขอบคุณท่านวิทยากร และก็ขอบคุณสมาชิก ผมขออนุญาต ปิดการประชุมสัมมนานะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณมากครับ